สวัสดีค่ะ ในวาระครบรอบ 50 ปี หรือ 5 ทศวรรษ มหาวิทยาลัยรามคำแหงของเรานะคะ วันนี้ค่ะ เราก็จะไปพบกับอดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ และท่านก็เป็นอดีตสสของอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมถึง 7 สมัยซ้อนเลยค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการ สวัสดิภาพครู และบุคลากรทางด้านการศึกษาของจังหวัดนครพนม อีกทั้งยังเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านกฎหมายใน อกพ.ของจังหวัดนครพนมด้วยค่ะ ท่านผู้นี้นะคะ ท่านได้รับปริญญาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงของเราถึง 4 ปริญญาด้วยกันเลยนะคะ ได้แก่ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก และ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงของเราค่ะ และที่สำคัญนะคะ ท่านยังมีส่วนร่วมในการก่อตั้งมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครพนมของเราด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะได้พบกับท่านอรรถสิทธิ์ ทรัพยสิทธิ์ค่ะ ไปพบกับท่านเลยนะคะ เลือกมาเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงของเราค่ะ
ก่อนอื่นที่จะตอบคำถามที่ท่านรองถามเนี่ยนะครับ ผมในฐานะศิษย์เก่า ที่มีความรักและภูมิใจ ในความเป็นลูกพ่อขุน มาโดยตลอด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและก็คงจะถึงอนาคตด้วยนะครับ ที่ผมเห็น และก็มั่นใจใน การที่รามคำแหง ได้เปิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2514 ซึ่งเป็นปีที่ ผมจบปริญญาตรีใบแรกแล้ว อย่างที่ท่าน รองได้ถามได้บอกเมื่อสักครู่นะครับ ผมใฝ่ฝันมานานว่าอยากจะเรียนกฎหมาย ซึ่ง เมื่อรามคำแหงเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมก็ได้ศึกษาถึงแนวทางของหลักสูตร และที่สำคัญ คณะอาจารย์ ที่เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชานี้นะครับ ในยุคนั้น ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงทางด้านกฎหมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทำให้ผมเองและก็เชื่อว่าผู้ที่ อยากจะเรียนกฎหมาย เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะก้าวไปสู่การเป็นนักกฎหมายในสาขาวิชาชีพต่างๆ เกิดความมั่นใจ ผมก็หนึ่งแล้วครับที่มั่นใจ ใน มหาวิทยาลัยรามคำแหงทั้งในเรื่อง การจัดการเรียนการสอน วิธีการถ่ายทอดความรู้ และคุณภาพของบุคลากรคือครูอาจารย์ ทั้งรวมทั้งอาคารสถานที่แม้ว่าในยุคที่ผมไปเรียนนั้นนะครับส่วนหนึ่งผมก็ เรียนแบบตลาดวิชาคือ ถือว่ารามคำแหงให้โอกาสคนทุกกลุ่มก็ศึกษาด้วยตนเองบ้าง ใกล้สอบก็ไปฟัง การเลคเชอร์ ที่มหาวิทยาลัยด้วยตนเองนะครับแล้วก็เข้าสู่สนามสอบ ก็แน่นอนครับยุคนั้นเข้มข้นจริงๆบางวิชาก็สอบหลายครั้ง นะครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการคัดกรองเป็นการทำให้เกิดคุณภาพของบัณฑิต และศิษย์ รามคำแหงที่จบออกมาลูกพ่อขุนที่จบออกมารับใช้สังคมอย่างมีคุณภาพครับ นี่ก็คือแรงจูงใจว่าเชื่อมั่น ในรามคำแหงครับ
และคำถามต่อไปนะคะ แล้วเนี่ยในปัจจุบันนะคะ ท่านคิดว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยยังตอบโจทย์ให้กับคนรุ่นหลังหรือเปล่า แล้วก็กับคำกล่าวของมหาวิทยาลัยที่บอกว่า มหาวิทยาลัยเนี่ยมุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้คู่คุณธรรมเนี่ยในทัศนะของท่านเนี่ยท่านคิดว่ายังไงบ้างคะ
ผมยังเชื่อ ในคติพจน์ของ รามคำแหงนะครับที่ว่าสร้างความรู้สู่สากลสร้างคนสู่คุณธรรม ที่ท่านรองพูดเมื่อสักครู่นั้น เรียกว่าตรงกับใจผมตลอดเวลานะครับ แล้วผมก็มองว่ารามคำแหงของเราเนี่ย จัดกระบวนวิชาที่หลากหลายมาก อย่างในระดับปริญญาตรีนี่มีเป็นพันกระบวนวิชา ระดับปริญญาโทก็มีเป็นร้อยกระบวนวิชาไปจนถึงระดับปริญญาเอก ซึ่งทั้ง3ระดับนะครับ ผมติดตาม การความเคลื่อนไหวการพัฒนามหาวิทยาลัยรามคำแหง อยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งทุกวันนี้ ผมเห็นการพัฒนามากมายเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ ถึงแม้ว่าพวกคุณทั้งหลายเนี่ยนะ อาจจะ คิดว่าตลาดวิชาอย่างนี้จะตอบโจทย์ที่ท่านรองถามเมื่อครู่ได้เพียงใด ผมเชื่อว่า กระบวนวิชาต่างๆรวมทั้งหลักสูตรต่างๆแล้วก็คณาจารย์ที่หลากหลายมากนะครับ หลากหลายจริงๆและ คณะวิชาที่คณะต่างๆที่ เรียกว่าจัดการเรียนการสอนทั้งสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับรวมทั้งทางด้าน อื่นๆนะที่หลากหลายมาก แล้วสำคัญคือรามคำแหงพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเมื่อมีเทคโนโลยีใหม่ๆก็มีการปรับหลักสูตรการเรียนการสอน เพื่อให้ตอบโจทย์เพื่อให้ทันกับความต้องการ เพื่อให้ทันกับยุคสมัยที่ณวันนี้เราแทบจะก้าวไม่ทันเพราะว่าเทคโนโลยีมันไปรวดเร็วมากนะครับก็เชื่อว่า ตอบโจทย์แน่นอนนะสำหรับคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าอย่างผมมันตอบอยู่แล้วล่ะนะแต่คนรุ่นใหม่ในปัจจุบันและคนรุ่นต่อไป ก็เชื่อว่า รามคำแหงก็จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องบุคลากรอาคารสถานที่และก็หลักสูตรให้ทันกับ คนที่จะ เรียกว่าพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันเพราะณวันนี้นะครับการเรียนในสถาบันการศึกษานี่อาจจะจำเป็นน้อยลงเพราะว่าการค้นคว้าหาความรู้ จากภายนอกนะ มันสามารถที่จะทำได้สะดวกรวดเร็วแต่ทุกคนก็ยังอยากมีสถาบัน ผมเชื่องั้นนะ ยังอยากจะ มีความภาคภูมิใจในสถาบันในครูอาจารย์ที่สอนยังอยากมีที่ปรึกษาที่เป็นครูอาจารย์ยังอยากมีสถาบันที่เพียบพร้อมในการที่จะให้ความรู้ คู่คุณธรรมนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตอบโจทย์แน่นอนครับท่านรองครับ
และคำถามสุดท้ายค่ะนะคะครบรอบ 50 ปี มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะหรือ 5 ทศวรรษเนี่ยนะคะ อยากจะเรียนถามท่านนะคะในฐานะที่เป็นทั้งศิษย์เก่าและเป็น ทั้งผู้มีส่วนร่วมในการก่อตั้งมหาวิทยาลัยนะคะมหาวิทยาลัยนะคะก็อยากจะสอบถามท่านหรืออยากจะเรียนถามท่านว่าท่านอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆหรือ ศิษย์เก่านะคะ ต่อไปอะค่ะ
ผมตอบอย่างนี้ก็แล้วกันครับท่านรองครับว่า1สำหรับศิษย์ปัจจุบัน และผู้ที่อยากจะมาเรียนที่รามคำแหง ต่อไปนี่นะครับ ขอให้มั่นใจเถอะครับผมย้ำไปแล้วเมื่อสักครู่ว่า รามคำแหงตอบโจทย์ให้โอกาสอย่างหลากหลายด้วย คุณจะใช้วิธีการเรียนอย่างไรคุณจะเรียนอยู่ที่บ้าน ผ่านสื่อที่รามจัดให้ซึ่งก็มีมากมายนะครับหรือจะเป็นนั่งเรียนที่มหาวิทยาลัย หรือจะใช้วิธีการทั้งสองสามแบบรามคำแหงจัดให้เหมาะสมกับคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิทธิปัจจุบันนี่ อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะทีนี้ว่าคุณจะมีความตั้งใจเอาใจใส่รับผิดชอบซึ่งก็หมายถึงอนาคตของคุณนะครับที่จะประสบความสำเร็จในการเข้ามารับเอาโอกาสที่รามคำแหงเปิดให้อยู่แล้วนะครับ สโลแกนหรือ คำพูดที่พวกเราคุ้นหูเปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทาง ไม่เลือกชั้นวรรณะ ไม่เลือกคุณจะเป็นคนหนุ่มคนแก่ หรือแม้กระทั่งเด็กมัธยมนะครับก็สามารถไปฉกฉวยโอกาสนี้ได้จากรามคำแหงได้อย่างมั่นใจ และจบออกมาอย่างภาคภูมิใจ นี่คือสำหรับศิษย์ปัจจุบันและผู้ที่คิด อยากจะเข้าไปเรียนที่รามคำแหงในอนาคต ส่วนศิษย์เก่านะครับ ผมนะครับในฐานะที่เป็นศิษย์เก่า ที่ได้รับความกรุณาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้มอบ ได้ให้โอกาสผมได้ศึกษาและได้ความรู้ได้ปริญญาทั้งกิตติมศักดิ์ ปริญญาโท1ใบ ปริญญาเอก1ใบนะครับกิตติมศักดิ์แล้วก็เรียนเอาอีก2ใบคือนิติศาสตร์บัณฑิตแล้วก็ ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขารัฐศาสตร์4ปริญญาครับ ที่ผมมีโอกาสเข้ารับพระราชทานปริญญา ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจมากๆเพราะฉะนั้นศิษย์เก่าทั้งหลายผมฝากไว้ด้วยว่า อยากจะให้ทุกท่านได้รักและภาคภูมิใจในรามคำแหง และช่วยกัน กอบกู้ไม่ใช่กอบกู้ช่วยกัน รักษาเกียรติภูมิ ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ด้วยการประกอบวิชาชีพในหน้าที่การงานของท่าน โดยให้คำนึงเสมอว่าเราเป็นลูกพ่อขุนนะ เราไม่ได้น้อยเราไม่ได้ด้อยไปกว่าสถาบันใดๆเลย รามคำแหงของเราณวันนี้เมื่อจัดลำดับของมหาวิทยาลัยในประเทศไทยเราอยู่ลำดับต้นๆนะเท่าที่ผมติดตามนะครับเพราะฉะนั้นฝากบรรดาศิษย์เก่าว่า ให้ท่านได้ภูมิใจเถอะนะสมกับที่ท่านเป็นลูกพ่อขุนที่ เรียกว่า เรียนด้วยความยากลำบาก ยุคพวกผมเรียนด้วยความยากลำบาก ลงทะเบียนต้องเข้าแถวเป็นกิโล ตากแดด ลงทะเบียนนะครับ เดินเข้าคิวไปกว่าจะได้ลงทะเบียนโอ้โหไม่รู้กี่ชั่วโมงนะซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้เราเกิดความรักและภูมิใจว่ากว่าเราจะจบมาและอย่างที่ผมบอกนะถ้าไม่เก่งจริงไม่แน่จริงเนี่ยแต่ละกระบวนวิชาเนี่ยนะอย่างกฎหมายเนี่ยบางวิชาผมสอบถึง4ครั้งนะนี่กว่าจะจบมาแล้วจะไม่ภาคภูมิใจไงแล้วคุณภาพของครูอาจารย์ก็เรียกว่าคับแก้วอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากบรรดาศิษย์เก่าว่ารักและภูมิใจในความเป็นลูกพ่อขุนและช่วยกันรักษาเกียรติภูมิรักษาชื่อเสียงสร้างชื่อเสียงให้กับรามคำแหงของเราครับขอบคุณมากครับ